สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีกันอีกรอบเลยนะคะ สวัสดีทุกคลิปเลย กี้จะบอกอย่างนี้ค่ะทุกคนว่าตอนนี้กี้อยู่ที่วัดกลางอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรี Ayutthaya ค่ะทุกคนดูเหงื่อเด็เหงื่อพรากเลยนะคะ เพราะว่าเข้าไปด้านในวิหารนะคะ แล้วก็ตอนเข้าไปตอนแรกก็ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะเราจะได้มีโอกาสแบบได้ถ่ายโดยที่ไม่มีคนติดในเฟรมเราไหมเพราะว่าจังหวะที่กี้มาถึงอ่ะก็มีคนเข้าไปอยู่ตลอดนะคะ เราก็ต้องให้เขา ทำภารกิจของเขากันไปก่อนนะคะ แล้วกี้ก็รอจนกว่าคนออกมาทั้งหมด ก็เนี่ยเพิ่งจะได้ออกมานั่งตรงริมน้ำกี้กำลังจะบอกว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ ทุกคนแม่น้ำเนี้ยน่าจะเป็นแม่น้ำป่าสัก น่าจะเป็นป่าสักทำไมกี้ถึงมั่นใจอย่างนั้นรู้ไหม เพราะว่าแม่น้ำสายเนี้ย ถ้าเลยจากตรงนี้ไปเนี่ย ไปอีกนิดนึงมันจะไปถึงวัดสตือแล้ว แล้ววัดสตือเองอ่ะที่ประดิษฐานพระนอนใหญ่ที่เป็นของหลวงพ่อโต พระพุทธจารย์โตพรหมรังสีอะค่ะทุกคนที่เคยพาทุกคนไปแล้วนะเมื่อประมาณสักนานแล้วอ่ะนานละแล้วยังไม่ได้เข้าไปอีกเลยนะคะ ทุกคน ตรงบริเวณหน้าวัดอะค่ะ มันติดกับแม่น้ำป่าสัก ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นแม่น้ำสายนี้ ไม่น่าจะเป็นเจ้าพระยาไปได้ ไม่น่าจะใช่นะคะ แล้วก็ ที่วัดกลางแห่งนี้ค่ะ ทุกคน กี้เห็นมีคนเข้ามาที่เนี่ยกันก่อนหน้านี้ เยอะแล้วนะคะ แล้วก็ยังหาโอกาสไม่ได้ว่าจะมาเมื่อไหร่ จนวันนี้มีโอกาสได้มานะคะ คือบริเวณวัดเนี้ยนะคะ ทุกคนมันจะอยู่เลยจากปราสาทนครหลวงมาประมาณ 500 เมตร ถ้าเรามาถึงปราสาทนครหลวงใช่ไหมเมื่อกี้กี้ผ่านตรงบริเวณปราสาทนครหลวง แปลกหูแปลกตาไปมากเลยค่ะทุกคน จำได้ว่าเคยมาที่ปราสาทนครหลวงเนี่ยประมาณ3รอบ 3รอบนะคะ รอบแรกรอบ2นะคะ ถึงจะเป็นวันธรรมดาก็ตามอะแต่ว่าเงียบมากนะ ร้านค้าก็มีแบบ นิดๆหน่อยๆอะไม่เยอะ แต่ว่าคนในพื้นที่เขาบอกว่าเขาจะมาวันเสาร์กันใช่ไหมคะจะเยอะ แต่กี้ไม่ได้มาวันเสาร์ แต่วันนี้มันไม่ใช่วันเสาร์ มันเป็นวันพฤหัส เมื่อกี้ผ่านปราสาทนครหลวงมา โอ้โห ผู้คนอาระอารามมากค่ะทุกคน ไอ้ตรงจุดที่เราเคยจอดรถอะค่ะ ตรงบริเวณตรงด้านหน้า พระจันทร์ลอยน้ำอะมันจะมีตรงที่มันจอดรถได้ใช่ไหม ปัจจุบันนี้มันกลายเป็นที่ขายของไปแล้วค่ะทุกคน มีซุ้มมาขายของเยอะ แล้วบริเวณตรงด้านหน้าทางขึ้นปราสาทนครหลวงมันก็เป็นที่ขายของของคนที่เขาขายมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนึกภาพออกใช่ไหม อย่างที่บอกค่ะทุกคนสถานที่ไหนก็ตามนะ ถ้าเกิดมันมีการแบบเกิดกระแสอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งอะคนจะมากันเยอะ ซึ่งอันนี้เป็นคือสิ่งที่กี้คาดหวังแล้วก็อยากให้เป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าปราสาทนครหลวงสวยมาก แต่กี้มองว่าข้อเสียของมันคืออะไรรู้ไหม มันเดินทางออกมาลำบาก ถ้าคนไม่มีรถส่วนตัวนี่ปราบเซียนเลยนะคะทุกคน มายาก เพราะว่ามันจะต้องจ้างรถมาอย่างเดียวเลย หรือไม่ก็ขี่มอไซค์มา โอ้โห กว่าจะมาถึงหัวบานพอดีทุกคน แถวนี้ฝุ่นเยอะด้วยนะคะ เพราะแถวนี้มันจะเป็น รถ10 ล้อเยอะมากค่ะทุกคนโรงงานก็เยอะด้วยนะคะประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าทางจังหวัดเขาจะมีนโยบายในการที่จะทำให้จุดนี้ เป็นจุดที่สามารถออกมาท่องเที่ยวได้โดยที่ คนที่ไม่มีรถก็สามารถมาได้อย่างไรก็คอยดูชมนะคะเพราะว่าตอนนี้ในตัวเมือง Ayutthaya เองเนี่ยมันก็มีไอ้รถไฟฟ้าที่ไม่มีคนขับอ่ะ นั่นแหละมาวิ่งแล้วนะคะแต่คือกี้จะไปลองใช้เมื่อไหร่ยังไม่รู้หรอกนะอาจจะไม่ไปลองใช้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้แต่ว่าบอกให้ฟังว่ามันมีแล้วนะคะก็คงจะแย่งกันขึ้นดีพี่ลึกหรอกนะคะแต่ทีนี้ว่ากว่าจะถึงขั้นตอนนั้นที่จะมีการมาเที่ยวที่จุดนี้อย่างแบบง่ายๆกี้คิดว่าคงอีกหลายปีดังนั้นเนี่ยเราจะทำอย่างไรล่ะให้ปราสาทนครหลวงรวมไปถึงวัดกลางแห่งนี้ด้วยนะคะทุกคนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ผู้คนมาได้ไม่แยกชนชั้นวรรณะอะเข้าใจใช่ไหมไม่ใช่คนไม่มีรถก็มาไม่ได้กี้มองว่าถ้าการท่องเที่ยวมีจุดบอดตรงเนี้ยมันจะทำให้การท่องเที่ยวมันก็จะกลายเป็นว่ามาได้เฉพาะคนที่มีรถหรือเปล่าใช่ปะก็ลองดูว่าทางจังหวัดเขาจะทำอย่างไรกันนะคะทุกคนแต่วันนี้ดีใจที่ได้มาที่นี่นะคะตั้งใจจะมานานมากแล้วแล้วก็ยังไม่มีโอกาสสักทีเข้าไปเดินวนอยู่หลายหลายรอบมากนะคะทุกคนเพราะว่าปางเนี้ยที่ไม่เคยเห็นนะคะอย่างที่บอกว่าใน ประเทศไทยของเราเองอาจจะมีปางนี้เหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนไงแต่ว่าถ้าในเมื่อ Ayutthaya มีแล้วก็ต้องมานะคะแล้ววันนี้ก็ได้มาสมใจแล้ว ก็ฝากไปถึงหลายๆคนนะคะที่ อยากจะไปกราบพระบรมสารีริกธาตุที่กรุงเทพที่สนามหลวงที่เขาจัดอยู่ตอนนี้นะคะทุกคนคือถ้าเกิดมันไม่ได้จริงๆนะคะทุกคนก็ มากราบ พระพุทธรูปที่วัดกลางที่ Ayutthaya นี่ก็ได้นะคะกี้มองว่า จะบอกว่าเหมือนกันก็ไม่น่าจะใช่เนอะมันไม่เหมือนหรอกนะคะแต่ว่าถ้าเรามีตัวเลือกนะคะเราแบบไม่มีเวลาที่จะเข้าไปในนั้นจริงๆเพราะว่ามันมีระยะเวลาในการให้มากราบนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวพอเสร็จจากที่กรุงเทพแล้วเนี่ยคือตอนนี้กี้เห็นข่าวว่าเขาขยายเวลาจาก9โมงคือจริงๆมัน9โมงถึงเท่าไหร่นะ9โมงถึง6โมงใช่ไหม9นาฬิกาถึง18นาฬิกานี่เขาขยายระยะเวลาเป็น8นาฬิกาถึง2ทุ่ม แต่ถามว่ามันก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการ ใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวพอหลังจากที่จัดที่สนามหลวงแล้วเขาจะอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาจากอินเดียเนี่ยนะคะรวมถึงพระอรหันตธาตุของพระโมคคัลลานะกับพระสารีบุตรเนี่ยไปไว้ที่เชียงใหม่นะคะก็ดีใจกับคนเชียงใหม่ด้วยนะคะดีใจกับคนโซนเหนือด้วยที่จะได้ไปกราบพระบรมสารีริกธาตุคือกี้เองกี้ยังไม่มั่นใจเลยเพราะว่าพรุ่งนี้วันที่1ใช่ไหม1 2 3 3วันไม่แน่ใจว่าจะได้เข้าไปหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นก็กันเหนียวไว้ก่อนมาที่นี่ก่อนนะคะประมาณนี้ก็โอเคละค่ะคือมาแล้วก็ประทับใจนะคะเพราะว่าสวยงามมากนะคะแล้วก็ กี้ว่าการบริหารจัดการเขา ก็ดีนะเขาก็มีจุดให้เราซื้อดอกไม้ใช่ไหมแล้วก็เข้าไปไหว้กันด้านในก็ แบ่งๆกันนะคะทุกคนประมาณนี้ ก็ เอาบุญมาเผื่อทุกคนนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้มาก็เดี๋ยวชมคลิปที่กี้จะลงให้ดูไป พร้อมๆกันแล้วกันนะคะใครไม่ได้มาก็ไม่เป็นไรประมาณนี้อ่ะไปค่ะทุกคน ติดน้ำอีกแล้วค่ะทุกคน บ้านอยู่ติดน้ำแต่ก็ชอบที่จะมานั่งริมน้ำเสมอ ย้ำกันอีกทีค่ะว่ามันน่าจะเป็นป่าสักอ่ะคือกี้มั่นใจอย่างนั้นนะคะถ้าไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวไปแก้ให้ว่าเป็นอะไรแต่ไม่ใช่จะเป็นเจ้าพระยาหรอกน่าจะเป็นป่าสัก น่าจะเป็นป่าสักมากกว่านะคะตรงนี้ อ่ะไปค่ะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตไปหาทานอะไรทานแล้วก็เดี๋ยว ไปปราสาทนครหลวงกันต่อค่ะทุกคนเดี๋ยวเจอกัน